ทนได้นานจริงๆ กินยาพิษมาตั้งหลายปี ยังทนมาได้ถึงตอนนี้ ไม่ได้ ฉันทนรอไม่ไหวแล้ว เรามาทำกันเถอะ ถอดหน้ากากออกซิเจนของเธอ ออกไปเลย คุณบ้าหรือเปล่า ถ้ามีคนเห็นจะทำยังไง ใครจะเห็นได้ ในสภาพนี้ของเธอ ยังไงก็ต้องตายไม่ช้าก็เร็ว ลงมือเลยตอนนี้ แบบนี้ คุณก็จะได้ สมบัติของตระกูลไปเร็วขึ้น คุณหนู คุณจะมาแทนเซี่ยหมิงจู แต่งเข้าตระกูลฟูจริงๆหรือ แน่นอน การตายของแม่ฉันเมื่อปีนั้น เกี่ยวข้องกับตระกูลฟู ฉันต้องหาหลักฐานให้ได้ เพื่อแก้แค้นให้แม่ แต่ฉันได้ยินว่า ฟูจวินเหิงอยู่ได้อีกไม่กี่วัน คุณลืมไปแล้วหรือว่าฉันทำอะไร แม้ยมบาลเรียกตัวเขา ฉันก็จะช่วยเขากลับมา เอาล่ะ คุณไปก่อนเถอะ จำไว้ว่าต้องระวัง อย่าให้ตระกูลเซี่ย รู้ตัวตนของคุณ ครับค่ะ เซี่ยไห่ หลิวเวินผิง ฉันจะทำให้พวกคุณต้องชดใช้ให้แม่ของฉัน ชดใช้ชีวิต อย่าวินวิน หลังจากแต่งงานเข้าตระกูลฟู ต้องเชื่อฟังให้ดีนะ แบบนี้จะได้มี ลูกอมอร่อยๆเยอะๆ จำได้ไหม
记住了。
แม่บอกว่า ลูบหัวแล้วจะไม่สูงนะ แม่พูดถูก ไปกันเถอะ เซี่ยไห่ ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว พอพูดถึงแม่ของฉัน คุณยังไม่รู้สึกผิดเลยสักนิด หรือกลัวเลยใช่ไหม ให้พวกคุณเตรียมตัวมาตั้งนาน แล้วส่งคนโง่มาให้ฉัน เซี่ยไห่ คุณล้อเล่นกับฉันใช่ไหม ท่านปู่ฟู ผมจะกล้าหรือครับ อย่าวินวินของบ้านเรา ถึงแม้จะซื่อๆไร้เดียงสาไปหน่อย แต่เรื่องสืบสกุลให้คุณชายใหญ่ ไม่มีปัญหาแน่นอน คุณปู่ อย่าวินวินเป็นเด็กดีนะ ฉันจะให้ลูกอมคุณปู่ คุณปู่อย่าไล่ฉันไปได้ไหม แล้วคุณปู่ลองคิดดู มีหลานสะใภ้ที่ซื่อๆ และเรียบง่ายแบบนี้ คุณปู่กับคุณชายใหญ่ จะสอนง่ายขึ้นใช่ไหม ถึงแม้จะโง่ไปหน่อย แต่ถ้าสามารถสืบทอดสายเลือดให้ตระกูลฟูได้ ช่างเถอะ คนอยู่ต่อ คุณไปเถอะ แล้วที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ สินสอดสิบล้านนั้น สินสอดจะเข้าบัญชีพรุ่งนี้ เชื่อฟัง ทั้งหมด คนโง่คนนี้ หรือว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาใหม่ คุณนายใหญ่คนนั้นใช่ไหม แค่เธอแบบนี้ ก็ยังได้ดีมีวาสนา โชคดีแบบฟลุกจริงๆ โชคดีอะไรล่ะ คนโง่คู่กับคนพิการ กิ่งทองใบหยก พูดอะไรไร้สาระ เฉียนกวนเจีย รีบไปทำงาน พูดมา เรื่องอะไร คุณหนู การตายของแม่คุณ เกี่ยวข้องกับตระกูลฟูจริงๆ เมื่อปีนั้น คุณชาย คุณอย่าใจร้อนเกินไป แม้วันนี้จะไม่ได้พบหมอเทวดาอูหมิง แต่โชคดีที่รู้ว่าเธออยู่ในเมืองไห่ พอถึงเวลาหาเธอเจอ โรคของคุณก็จะมีทางรักษา พูดง่าย ฉันได้ยินมาว่าหมอเทวดาคนนี้ ไม่เพียงแค่มีนิสัยแปลก แต่ยังลึกลับมาก ฉันกลัวว่าร่างกายของฉันจะทนไม่ได้นาน ฉันไม่กลัวตาย แค้นใจนัก ที่ไม่สามารถล้างแค้นแทนพ่อแม่ของฉันได้ คุณชาย ข้ารู้แล้ว ช่วงนี้เจ้าอย่าเพิ่งโผล่หน้าออกมา ถ้ามีอะไรข้าจะติดต่อเจ้าเอง สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ อลา แต่งตัวดูดีแต่สันดานแย่ หรือว่าเขาคือคนป่วยของตระกูลฟู เฮ้ เจ้าทำอะไรนะ เดินไม่ดูทางหรือไง ยังไม่รีบลุกขึ้นอีก ขอโทษค่ะ อย่าวินวินไม่ได้ตั้งใจ เขานี่มัน โดนวางยาพิษ ถ้าไม่รักษา ก็อยู่ได้อีกไม่กี่วัน พี่ชายสุดหล่อ นี่คือถุงหอมที่วินยาวินชอบที่สุด ให้พี่นะ อย่าโกรธยวินยาวินเลยนะคะ ถือว่าเจ้าโชคดี ถุงยาถอนพิษนี้ มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ ถือว่าให้เจ้าฟรีๆ คุณชาย ร่างกายของท่านไม่ค่อยดี นี่ไม่ใช่ของที่ไม่มีที่มาที่ไป
不是什么来历不明的东西。
นี่คือถุงหอมที่วินอย่าวินทำเองกับมือ ไอ้โง่ เจ้าจะไม่เอา ข้ายังไม่อยากให้เลย เดิมทีข้ายังอยากให้คุณชายของเจ้า มีชีวิตอยู่ต่ออีกสักหน่อย ถ้าพี่ชายสุดหล่อไม่ชอบ นายก็คืนให้ยาวินวินไปเถอะ ฉันชอบมากเลย ขอบคุณนะ พวกเราไปกันเถอะ พี่ชายหล่อๆลาก่อนนะ คนนี้ดูสุภาพดีนะ ไม่เสียแรงที่ฉันมียาสมุนไพร คนป่วยคนนั้นยังไม่กลับมาดึกขนาดนี้ ช่างเถอะไม่สนแล้ว กลิ่นนี้ แย่แล้ว นี่มันยาสลบ เป็นนายเองเหรอ พี่ชายหล่อๆ นายมาที่นี่ได้ยังไง เธอคือผู้หญิงที่บ้านตระกูลเซี่ยส่งมาใช่ไหม ฉัน ไม่สามารถแปลได้ เนื่องจากข้อความไม่มีความหมายที่ชัดเจน นายเป็นอะไรไป มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่บ้าง คืนนี้จะปล่อยให้นายกับเยวินวิน ได้ใช้เวลาด้วยกันดีๆ พวกเราไปกันเถอะ คุณปู่ อันนี้ให้คุณ ขอบคุณค่ะ เฮเลเลียส ทำไมนายถึงร้องให้ล่ะ แม่ของฉันป่วย ป่วยหนักมาก ใกล้จะตายแล้ว อย่างน้อยนายก็ยังได้อยู่กับแม่ สักระยะหนึ่ง ไม่เหมือนฉัน ที่ไม่มีพ่อแม่แล้ว ขอโทษนะพี่ชาย ไม่เป็นไรฉันชินแล้ว พี่ชายอันนี้ให้พี่ แม่ของฉันบอกว่าแมลงปอเป็นสัญลักษณ์ของโชคดี มีมันแล้วพี่ต้องดีขึ้นแน่ๆ พอดูดีๆ คุณหน้าตาคล้ายเธอจริงๆนะ
少爷，
คุณชาย หลังจากคุณนายใหญ่ฟื้นแล้ว
大少奶奶醒了以后，你把汤药吃
คุณเอายาต้มนี้ให้เธอดื่มตอนยังร้อนอยู่ คืนนี้นอนหลับให้สบาย
好好睡睡，
พรุ่งนี้ก็จะดีขึ้น
明天就好了。
รับทราบแล้ว ลงไปได้แล้ว แม่ ฉันรู้สึกแย่มาก แม่ ฉันรู้สึกแย่มาก แม่ ยายเด็กเลวนั่น ในที่สุดก็ตายแล้ว สัปดาห์หน้าฉันกับเซี่ยไห่จะแต่งงานกัน คุณต้องมานะ ได้ได้ คุณต้องมานะ มา คุณชาย เพิ่งได้รับข่าว หมอเทวดานิรนาม มาถึงเมืองไห่แล้วจริงๆ นัดพบโดยเร็วที่สุด ได้ หมอเทวดานิรนาม ก็ฉันไง เมื่อคืนฉันเหมือนจะได้ยินคนพูดถึงฉัน หรือว่าแค่ฝันไป คุณผู้หญิง มีคนอยากจ่ายเงินก้อนโตเพื่อพบคุณ ไม่พบ คนที่ขอพบคุณ ก็คือสามีของคุณตอนนี้ ฟูจวินเหิง คุณพูดว่าอะไรนะ หรือว่าเขาจำฉันได้ และเมื่อคืน ทำไมเขาไม่เปิดโปงฉัน นัดเขาพรุ่งนี้บ่าย พบกันที่โรงน้ำชาฟูหยวน หยุดอยู่ตรงนั้น ไร้มารยาทจริงๆ เจอผู้ใหญ่ไม่รู้จักทักทายเหรอ สวัสดีค่ะคุณป้า เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ ฉันฉันไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ใช่คุณป้า สวัสดีค่ะคุณน้า ฟูจวินเหิง นี่คือวิธีที่คุณสั่งสอนภรรยาของคุณเหรอ เจอผู้ใหญ่แล้วทำตัวแบบนี้เหรอ แล้วควรทำตัวแบบไหนล่ะ ถึงแม้พวกคุณยังไม่ได้จัดงานแต่ง แต่เมื่อเจ้าสาวใหม่เข้าบ้าน อย่างแรกที่ต้องทำเมื่อเจอผู้ใหญ่ ก็คือต้องคุกเข่ากราบไหว้เพื่อแสดงความเคารพ นั่นคือท่าทีที่ควรมีต่อแม่สามี คุณคู่ควรเหรอ คุณ โอ้ยแม่ คุณจะไปถือสากับพี่ชายทำไมกัน พี่ชายก็ร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว ถ้าถูกคุณทำให้โมโห แล้วเกิดเป็นอะไรไป มันก็จะกลายเป็นความผิดของคุณไม่ใช่เหรอ เรื่องสำคัญต้องมาก่อน ช่างเถอะ ฉันก็ขี้เกียจจะถือสากับพวกคุณ เซ็นนี่ก่อนแล้วค่อยไป สัญญาโอนหุ้น สัญญาโอนหุ้น คุณน้า ฉานฉาน นี่คุณหมายความว่าอะไร ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ถึงแม้สะใภ้ของตระกูลเราจะได้รับหุ้นของกลุ่มบริษัท สามเปอร์เซ็นต์ แต่คนโง่คนนี้ อย่างมากก็แค่แต่งเพื่อแก้เคล็ด ฉันว่าหุ้นพวกนี้น่ะ ไม่จำเป็นต้องให้เธอหรอก ตอนนี้กลุ่มบริษัท ลุงของเธอเป็นคนดูแลทั้งหมด คนเก่งก็ได้มาก หุ้นพวกนี้น่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นของลุงเธอ กลุ่มบริษัทของเรา เมื่อไหร่จะถึงคิวลุงคนที่สอง เป็นหัวหน้าครอบครัว พี่ชายลูกพี่ลูกน้อง นายไม่ต้องพูดประชดประชันแบบนี้ก็ได้ พ่อฉันก็อยากจะโอนสิทธิการบริหารให้กับนาย แต่ดูเหมือนนายเองที่ไม่เอาไหน นายดูร่างกายของนายสิ กลัวว่าจะดูแลกลุ่มบริษัท แม้แต่ประชุมประจำก็ยังไม่ไหว ฉันขอเตือนนาย เป็นขยะต่อไปเถอะ อย่าทำให้ตัวเองขายหน้าเลย ไอ้สองตัวนี่ ซ้ำเติมคนที่แย่อยู่แล้วเก่งจริงๆ ฉันต้องหาวิธี จัดการพวกมันให้ดี พวกเธอกำลังรังแกพี่ชายสุดหล่ออยู่เหรอ ขอร้องละอย่ารังแกพี่ชายสุดหล่อเลย ฉันมีของขวัญให้เธอ แกมันเด็กเหลือขอ กล้าล้อเล่นกับฉันเหรอ อย่าวิ่นวิ่น เดี๋ยวฉันจะตีแกให้ตายเลย พวกเธอกำลังทำอะไรกัน พวกเธอกำลังทำอะไรกัน พ่อ พ่อ อย่าวินวินเป็นคนที่ฉันเชิญกลับมา หลานสะใภ้ ทำไม พวกเธอสองคนมีปัญหาอะไรกับเธอหรือเปล่า ไม่กล้าค่ะ พ่อ ฉันแค่เห็นว่าเธอไม่รู้อะไรเลย เลยอยากสอนเธอ แค่สอนเหรอ คิดว่าฉันตาบอดเหรอ จวินเหิง เธอพูดมา เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ ตอนนี้ ตระกูลฟูถูกฟูซื่อชางควบคุมไปหมดแล้ว ฉันไม่อยากทำให้คุณปู่ ต้องตกอยู่ในวิกฤต ไม่เป็นไรครับคุณปู่ พวกเราก็แค่มีเรื่องกันนิดหน่อย แค่ไม่ลงรอยกันเล็กน้อย เขาไม่ยอมพูดความจริง หรือว่าเขากลัวฟูซื่อชาง ดูเหมือนว่าตระกูลฟูจะมีเรื่องซับซ้อนไม่น้อย แต่ฉันไม่ใช่คนอ่อนแอที่ใครจะมารังแกง่ายๆ คุณปู่ เป็นเธอ เธอบอกว่าฉันเป็นคนโง่ เธอยังบอกว่าพี่ชายหล่อเป็นขยะ อะไรนะ พวกเธอสองคน ถ้ากล้าหาเรื่องอย่าวิ่นวิ่นอีก หรือฟูจะวินเหิง ก็ไสหัวออกไปเองเลย ทราบแล้วค่ะครับคุณปู่ คนป่วยใกล้ตาย ฉันจะดูว่าเธอจะหยิ่งได้ถึงเมื่อไหร่ อร่อยไหม อืม อร่อย พี่ชายหล่อใจดีกับฉันจริงๆ กินช้าๆหน่อยนะ โต๊ะนี้ทั้งหมดเป็นของเธอ คุณชาย หมอเทวดามาแล้ว อย่าวิ่นวิ่น ฉันมีธุระต้องออกไปข้างนอก เธอรอฉันอยู่ที่นี่ ได้ค่ะครับ คุณหนู รีบมารับฉันเร็ว ต้องรีบ ท่านจะช่วยฟูจวินเหิงจริงๆหรือ ท่านไม่ได้ตั้งใจจะ ก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าตระกูลฟู
我之前以为傅家才是夏家最大的靠山，
เป็นที่พึ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลเซี่ย
但现在我发现是我错了。
แต่ตอนนี้ฉันพบว่าฉันคิดผิด
或许
บางที ตลอดมา
一直以来帮助夏家助纣为虐，
คนที่ช่วยตระกูลเซี่ยทำเรื่องชั่ว มีแค่ฟูซื่อชาง
只有
ตอนนี้ฉันคิดว่า
我现在觉得
การช่วยคนที่ใกล้ตาย
帮助一个将死之人重掌
ให้กลับมาควบคุมตระกูลฟู เพื่อกำจัดตระกูลเซี่ยให้ฉันอาจจะน่าสนุกกว่า
铲除夏家或许更有意思。
โอ้ แต่ตัวตนของท่าน อย่าเพิ่งบอกเขาในตอนนี้
暂时先不告诉他，傅家的水太深，
เรื่องของตระกูลฟูซับซ้อนเกินไป ฉันทำได้แค่แกล้งโง่ต่อไป
我只有继续装傻，对我才更。
ถึงจะเป็นผลดีกับฉัน แต่ อาเฟิง ถ้าครั้งนี้แม้แต่หมอเทวดาก็รักษาไม่ได้ นายช่วยทำอะไรให้ฉันหน่อย คุณชาย อย่าพูดเรื่องโชคร้ายแบบนี้ ถ้าฉันตาย พวกเขาไม่มีทางปฏิบัติต่อยวินยวินดีแน่ แต่เธอก็เป็นคนบริสุทธิ์ หลังจากฉันตาย นายช่วยหาเจ้าบ้านที่ดีให้เธอ ดูเหมือนเขาจะไม่รู้ ว่าฉันคือคนที่เขาตาหา ไปกันเถอะ คุณชายใหญ่ฟูรอนานแล้ว ท่านนี้คือหมอเทวดาอูหมิง รูปร่างนี้ ทำไมถึงคุ้นเคยแบบนี้ ขอโทษนะท่านหมอ ได้ยินชื่อเสียงมานาน คุณชาย คุณชาย ขอร้องท่านหมอช่วยคุณชายของบ้านเราด้วย ไม่ใช่ มีถุงยาอยู่ใกล้ตัวฉัน อาการของเขาทำไมถึงยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ ชิงชิง ลงเข็ม คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยัง ท่านหมอ ดูเหมือนคุณชายใหญ่ฟูจะดีขึ้นมากแล้ว ดีขึ้นมากแล้ว แต่เลือดนี่ อย่าเพิ่งกังวล นี่คือเลือดพิษ เลือดพิษ คุณชาย คุณชายคุณรู้อยู่แล้ว ตัวเองโดนวางยาพิษ เรื่องนี้พูดยาว หมอเทวดา ฉันไม่มีทางรักษาแล้วใช่ไหม ตามหลักการแล้วไม่มีทางรักษาได้จริงๆ แต่ฉันรักษาได้ ฉันตามหาต้นตยาพิษนี้มาหลายปี วันนี้ในที่สุดก็มีความคืบหน้า ตอนนั้นคนที่ช่วยเสียหายพวกเขา วางยาพิษแม่ของฉัน ต้องอยู่ในตระกูลฟูแน่ หมอเทวดา ท่านรักษาฉันได้จริงๆใช่ไหม บนโลกนี้ ไม่มีพิษใดที่คุณหนูของเราแก้ไม่ได้ ดีเหลือเกินคุณชาย โรคของคุณรักษาได้แล้ว คุณว่าอะไรนะ เขาไปพบหมอเทวดา แล้วยังบอกว่ารักษาเขาได้ ใช่ค่ะพ่อ พ่อว่าแผนที่เราวางมาหลายปี น่ะ
看继承权马上就要到手，
อา
这个时候功亏一篑啊！
หมอนี่ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ให้อยู่มาเพิ่มปริมาณยา คืนนี้ ส่งเขาไปสู่ความตาย ให้อยู่มาเพิ่มปริมาณยา คืนนี้ ส่งเขาไปสู่ความตาย พี่ชายสุดหล่อ พี่เป็นอะไรไป หมอ หลานชายของฉันเป็นยังไงบ้าง ขอโทษด้วย พวกเราทำเต็มที่แล้ว คุณว่าอะไรนะ พ่อ พ่ออย่าทำให้หนูกลัวสิคะพ่อ พ่อ ฟูจวินเหิงร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เด็ก อยู่มาถึงตอนนี้ก็ถือว่ายากมากแล้ว ขอแสดงความเสียใจด้วย หรือว่าเรามาจัดการเรื่องงานศพกันเถอะ พี่ชายสุดหล่อจะไม่ตายหรอก ฉันจะไปหายาวิเศษให้พี่ชายสุดหล่อ ถ้าหายาวิเศษเจอเขาก็จะหายดี พ่อ ฟูจวินเหิงไม่อยู่แล้ว แต่ตำแหน่งผู้สืบทอดของตระกูลฟู จะปล่อยว่างไม่ได้ ให้เจียหางเถอะ พูดเรื่องนี้ตอนนี้ทำไม ฉันก็ไม่อยากพูดหรอกพ่อ แต่พ่อรู้ไหม ตอนนี้ข้างนอกลือกันไปทั่ว ว่าตระกูลฟูของเรากำลังจะไม่รอด ใช่แล้วพ่อ ตอนนี้คนที่มีศักยภาพมากที่สุด ก็คือเจียหางของเรา ใช่เลย คุณปู่ ปู่วางใจได้เลย ผมจะไม่ทำให้ปู่ผิดหวังแน่นอน พ่อ มาถึงตอนนี้ พ่อยังลังเลอะไรอยู่ พอฟูจวินเหิงตาย สื่อก็จะรู้เร็วๆนี้